ดับศูนย์ของกทมก็เดินมาแล้วนะครับ
นี่นะครับก็คือคุณชัชชาตินะครับวันนี้สวมสูท
ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการเข้าทำงานที่ศาลาว่าการกทมวันแรกนะครับ
สีดำนะฮะแล้วก็
กกต
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็มาอยู่ที่ จุดนี้แล้วนะครับก็เป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ศาลาว่าการเสาชิงช้านะครับ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศอยู่เวลานี้นะครับ
การทักทาย
ก็มี
ข้าราชการของกทม
ก็มีการทักทายข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับบนชั้นตอนนี้ที่เปิดเปิดกระจก
นะครับเห็นข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับ ตามห้อง
อาจารย์ชัชชาติก็มาพร้อมกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ก็จะเป็นทีมงานรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมี คุณจักรพันธ์ผิวงามนะครับที่เราเห็นอยู่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิษณุนะครับ รวมถึง อาจารย์ทวิดากมลเวชนะครับ
ก็จะเป็นการโบกมือทักทายข้าราชการแล้วก็ ทีมงานนะครับ
นี่ก็เป็นเสียงของข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่
จะมีเสียงของข้าราชการนะครับที่
ตอบรับแล้วก็ทักทายคุณชัชชาติ
การ ใจต้อนรับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่นะฮะ
สิทธิพันธุ์นะครับ
ก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับผม
ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็จะมี การโบกมือให้กับ อาจารย์ชัชชาตินะครับ และสื่อมวลชนก็ค่อนข้างจำนวนมากนะครับวันนี้ที่มาปักหลักแล้วก็เกาะติดอยู่ที่ ศาลาว่าการกทมที่เสาชิงช้านะครับ ครับที่คุณผู้ชมได้ยินก็จะเป็น เสียงกรี๊ดนะครับ ของ ข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็ เรียกว่าข้าราชการก็มาต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็มีบรรยากาศของการทักทายโดย คุณชัชชาตินะครับแล้วก็ข้าราชการเองก็มีการทักทาย คุณชัชชาติด้วยนะครับและอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยว คุณชัชชาติก็จะมีการแถลงข่าวนะครับ ค่อนข้างจะ มีข้าราชการจำนวนมากนะครับที่มารอต้อนรับ ก็เดี๋ยวรอการสัมภาษณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ยังมีภารกิจอีกจำนวนมากคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศเวลานี้นะครับอาจารย์ชัชชาติก็ ทักทาย ข้าราชการนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปอีกจุดเพื่อที่จะมีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ถ่ายภาพ ร่วมกับ ข้าราชการกทมต่างๆนะครับก็ข้าราชการเองก็ เป็นบรรยากาศความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับคุณผู้ชมก็ก็ เป็นปรากฏการณ์อีกแบบหนึ่งที่เพิ่งจะ ได้เห็นเหมือนกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้ทั้งชาวบ้านทั้ง บรรดา พนักงาน เก็บขยะก็จอดรถทักทายคุณชัชชาตินะครับเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับผมอยู่กับ ช่างภาพคุณชัชชาตินะครับ <laughs> เป็นไวรัลนะครับช่างภาพคุณชัชชาติตอนนี้โอเคปฏิบัติหน้าที่ ครับคุณผู้ชมก็ เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศ คุณผู้ชมเห็นกองทัพสื่อมวลชน <laughs> เยอะมาก คุณชัชชาติก็ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ศาลาว่าการกทมเมื่อสักครู่นี้ ก็จะเห็น ทีมรองผู้ว่านะครับก็มี คุณ จักรพันธ์ผิวงามนะครับ แล้วก็มี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทวิดากมลเวช มีรองศาสตราจารย์ดรวิษณุนะครับ แล้วก็คุณสานนท์หวังสร้างบุญซึ่งเป็นทีม รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับโอเคตอนนี้ก็ เริ่มสลายตัวเราไปสรุปกันนิดหนึ่ง ขออภัยคุณผู้ชมนะครับวันนี้ ก็จะ มีบรรยากาศที่ ค่อนข้างเยอะ แต่ผมว่าเอางี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับ ข้าราชการบางส่วนเดี๋ยวเราเดินเดินลงไปเมื่อกี้ ไปดูบรรยากาศที่ ปรบมือ ปรบใจกัน ครับ เดี๋ยวคุณชัชชาติจะไปที่ห้องรัตนโกสินทร์ เราก็จะไปรอที่นั่นนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ทีมที่ปรึกษาคุณชัชชาติด้วยนะครับ เนี่ยคุณผู้ชม เมื่อกี้นี้ที่เราเห็นไอ้กระจกห้องกระจกทั้งหมดเนี่ยครับก็ มีบรรยากาศการทักทายคุณชัชชาตินะครับ เนี่ยทีมงานคุณชัชชาติก็ส่วนหนึ่งก็ยัง สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับก็ ส่งผู้ว่าราชการขึ้นไปที่ ด้านบนนะครับก็ไป สักการะแล้วน่าจะไปดูห้องทำงานนะเข้าใจว่าก็จะเป็น ห้องทำงานที่ที่อยู่ที่จุดนั้นนะครับ ครับเนี่ยบรรยากาศทั้งหมดนี่ก็เป็นทีมคุณชัชชาตินะครับ ก็เป็นทีมทำงาน ที่เราเห็นอยู่ โอเค ไปตรงร่มๆหน่อยปะโอเคครับคุณผู้ชมก็ จะขออนุญาตสรุปให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งนะครับ เอ่อเมื่อสักครู่นี้แบบที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วว่า วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่คุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากกกต.รับรองแล้ว อาจารย์ชัชชาติก็เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ มาด้วยวิธีการเลือกตั้งนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีผู้ว่าที่สลับกันไปทั้งแต่งตั้งเลือกตั้งนะครับแล้วก็ในแง่ของการ ทำหน้าที่วันนี้อาจารย์ชัชชาติก็ถือว่าเข้ามาเป็นผู้ว่าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ที่กรุงเทพมหานครศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่เสาชิงช้าเป็นวันแรกนะครับบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ทักทายข้าราชการข้าราชการเมื่อสักครู่นี้บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าข้างกระจกข้างๆของผมเนี่ยมีข้าราชการเนี่ยเปิดหน้าต่างออกมาทักทายคุณชัชชาติคุณชัชชาติก็โบกมือรับมีเสียงกรี๊ดมีเสียงดีอกดีใจกันนะครับในแง่ของการต้อนรับผู้ว่าราชการคนใหม่คุณชัชชาติก็มาด้วยสูทแล้วก็เน็กไทเน็กไทก็จะสีเขียวหน่อยแล้วก็มีข้าราชการประจำ มีหัวหน้าสำนักงานมีส่วนต่างๆที่วันนี้ก็มาต้อนรับอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็คุณชัชชาติก็ ทักทายให้นโยบายหลังจากนี้ก็จะไปที่ศาลาว่าการดินแดงสองซึ่งที่จุดนี้เสาชิงช้าคุณชัชชาติเคยประกาศแล้วว่าอาจจะย้ายที่ทำการของผู้ว่ากทมฝ่ายบริหารทั้งหมดไปอยู่ที่ดินแดงก็ตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะ เริ่มต้นได้เมื่อไหร่อย่างไรสิ่งสำคัญอีกอันนึงครับคุณผู้ชมวันนี้ถือเป็นครั้งแรกเป็นวันแรกในการปฏิบัติหน้าที่จบจากนี้ไปดินแดงยังไม่จบเท่านั้นนะครับคุณชัชชาติจะเริ่มแคมเปญการปลูกต้นไม้ล้านต้นที่เป็นหนึ่งในสองร้อยสิบสี่นโยบายของคุณชัชชาติที่สวนเบญจกิติวันนี้จะไปเริ่มปลูกเก้าสิบเก้าต้นแต่ยังไม่จบครับ เสร็จจากสวนเบญคุณชัชชาติจะไปที่สามย่านมิตรทาวน์เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการในการเปิดกิจกรรม Pride Month ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับที่ สามย่านมิตรทาวน์ตอนเย็นหกโมงเย็นคุณผู้ชมเกาะติดอยู่กับ The Standard นะครับเราก็จะรายงานเข้ามาให้คุณผู้ชมทราบความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ ขออนุญาตยุติไลฟ์อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าคุณชัชชาติจะมีการพบกับสื่อตอบคำถามอะไรอย่างไรอยู่ที่ห้องรัตนโกสินทร์ครับสวัสดีครับ